จะพาไปกินต้มยำครับแต่ว่าต้มยำนี้ไม่ได้หากินได้ง่ายๆครับ
โอ้ ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันคือต้มยำปลากระทิงอ้าวคุณรู้จักไหมปลากระทิง
เดี๋ยวเห็นหน้าถึงจะอ๋อ
อ้าวไปดูครับต้มยำปลากระทิงหากินได้ที่ไหนล่ะครับไม่ใช่หาได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นร้านอาหารป่าชื่อว่าร้านกล้วยอาหารป่านะครับอยู่ที่ แถวแถวจังหวัดพิษณุโลกท่านผู้ชมนี่นี่ปลากระทิงของแท้ เออเป็นปลาธรรมชาติเลยครับปลากระทิงนี่
โอ้ทำไมพริกพริกแห้งด้วยนั่นน่ะ
เห็นลายๆไหมเห็นลายๆไหมบางคนนึกว่าเฮ้ยนี่มันต้มยำงูงูเห่าเปล่าไม่ใช่นะป่ลากระทิงเนี่ยมันจะเป็นปลาตัวลายๆแบบนี้แหละ
อ๋อ ไม่ใช อ๋อ
นี่เหมือนงูเหมือนงูเหลือมไหม
วันนี้อันนี้อะไร
นี่ เอออันนี้ปลาอันนั้นจะเป็นปลาอย่างเออปลาขาวปลาขาวนี่ปลากระทิงเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
อันนี้ปลา ปลาขาวปลาขาว โอ้เป็นอย่างนี้เนาะ
นี่ปลากระทิงครับเหมือนงู เพราะฉะนั้น
เออ
เออเราเป็นเด็กบ้านนอกเรารู้จักอยู่แต่ว่าบางคนน่ะเด็กๆสมัยนี้จะไม่รู้จักแล้วสิมันหายากปลากระทิงเนี่ยอยู่ในแหล่งน้ำที่สะอาดครับ
เอา ค่ะ
แล้วก็อยู่ในห้วยหนองคลองบึงที่มันเป็นน้ำไหล นะครับน้ำต้องไหลนะฮะแล้วแถว
อืม อุ้ย
โอ้ยสไตล์ร้านอาหารป่า
อืมแซ่บ
คนที่ทำก็คือพี่เกรียงไกรยศปัญญานะครับเจ้าของร้านแกบอกว่ามาที่ร้านของแกนะ สิ่งที่ต้องสั่งก็คือเมนูต้มยำปลากระทิงเพราะว่ามันเป็นสุดยอดของปลาน้ำจืด
อืม
หารับประทานได้ยากมันเป็นไปตามฤดูกาลด้วยนะ
อันนี้ชูชีปลาขาว
รสชาติไม่ต้องห่วงครับแน่นสดจากแม่น้ำน่าน
อืม
นะไม่สามารถที่จะหาได้ง่ายๆเมนูอื่นก็มีพวกปลาขาวตัวใหญ่ๆนะครับเอามาทำเป็นฉู่ฉี่ทำเป็นต้มยำนะฮะแกมีเมนูอื่นครับหมูป่าผัดเผ็ดอะไรต่อมีอะไรมีกบนกหนูปลาบูปลาไหลแกมีหมดแล้วครับตีนควายตุ๋นยังมีเลยนะฮะคุณรัชนี
อืม โอ้โห
ถ้าคุณอยากได้ตีนครับคุณไปที่ร้านแกเลย
<laughs> ตีนควายตุน
นะฮะตีนควายตุ๋นเลย
ตีนไก่มีไหมตีนไก่จะได้หลายๆตีนหน่อย
อ่า ตีนไก่ไม่ขายตีนไก่ไม่ขาย
<laughs> โอ้ย
นะครับแกตายขายตีนโว้ยนี่นี่นี่ไข่ปลา
อืม
นะครับบางวันแกมีเมนูแบบป่าๆด้วยเออื
อ ม
นะฮะเป็นสไตล์ร้านอาหารป่าจริงๆเดี๋ยวไปฟังแกนะครับ
เน้นวัตถุดิบสดเป็นหลักครับ แล้วก็รสชาติต้องต้องจัดจ้านถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องแกงครับผม อาหารป่าร้านผมจะไม่มีกะทิครับ ทุกเมนูถ้าเป็นต้มยำจะเป็นต้มยำน้ำใส ครับผม ผมมองว่าต้มยำน้ำใสเนี่ย มันเรียกความร้อนแรงของสมุนไพรข่าตะไคร้หอมกระเทียมออกมาครับ จะใช้เฉพาะพริกแกงที่เป็นเผ็ดสะดุ้ง ซึ่งมันจะมีส่วนผสมของข่าตะไคร้แก่ แล้วก็เป็นพริกแห้งอุบลครับผมครับรสชาติจะร้อนแรงกว่าเครื่องแกงเผ็ดทั่วไปครับ
ใครที่ไปพิษณุโลกนะครับนะคุณรัชนีก็แล้วแต่ถ้าอยากจะกินตีนก็ไปที่นี่ครับร้าน
ชื่อ ชื่อร้านว่า
ร้านกล้วยอาหารป่า
อืม
นะครับนี่กล้วยอาหารป่า
โอ้ตีนเป็นอย่างนี้ค่ะ
เออพิษณุโลกนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณได้กินตีนแน่นอนไปที่นี่นะครับเออแต่ตีนควายนะฮะตีนควาย
เขาเรียกเมนูอะไรนะพี่ ตีนอะไรนะ ตี ตีนควายตุ๋นเหรอ
เปิดเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาถึงสี่ทุ่มนะครับเบอร์โทรศัพท์สอบถามได้นะศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า ห้า แปด เก้า สี่ ห้า นี่วางตีนมาเต็มจานเลยครับ
คือ เสิร์ฟมาทั้งตีนเลยอ่ะ
โอ้โห เป็นไงท่านผู้ชมตั้งผมว่าผมก็ไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำผมยังไม่เคย
จริงอันนี้ยังไม่เคย
การเสิร์ฟตีนควายแบบมาเป็นตีนแบบนี้เลยนะ
แล้วแล้วแล้วแทะยังไงครับพี่
โอ้โห แท้ตีนเหรออ้าวก็ไปฝึกเอา
อืม เอาเอาปากแทะเลยเหรอ
อ่า
เอออันนี้ไม่รู้กินยังไงนะ
ก็แล้วแต่เฮ้ยน่าสนใจจริงนะผมยังไม่เคยว่าเกิดมายังไม่เคยกินตีนเลยนะเนี่ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิษณุโลกนะรอบหน้านะทีมงานนะ
ฮะ เออ
กล้วยอาหารป่า
เอาไหมแหนม
อยู่ในเมืองด้วย
พี่กำภูจะพาไปกินตีนเอาไหมนี่ร้านนี้นะครับ